ช่วงนี้นะคะนุ่นทำงานหนักค่ะ ไม่ค่อยได้มีเวลาดูแลผิวหน้าตัวเองค่ะ เจอแสงแดดฝุ่นควันมลพิษมากมายทำให้เกิดสิว รู้สึกไม่มั่นใจเลยค่ะ วันนี้นะคะนุ่นจะพามารู้จักกับนวัตกรรมใหม่ค่ะ ชื่อว่า Laser Therapy ค่ะ เป็นนวัตกรรมดูแลและฟื้นฟูผิวนะคะ เร่งด่วนสำหรับสาวๆอย่างเราเลยค่ะ